สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีน วันนี้เหล่าซือจะสอนบทที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาสอนเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นบทเรียนใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ที่อยู่ในบทที่สี่ ให้นักเรียนเปิดหน้า สามสิบ นะคะ เพื่อทบทวนคำศัพท์ทั้งหมด สี่ คำของบทนี้นะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมเหล่าซือเลย เจีย บ้าน ครอบครัว โข ปากหรือคน เป็นคำลักษณะนาม เหริน คน เหอ และ วันนี้นะคะ เหลืออีกหนึ่งหน้านะคะ ที่เราซื้อยังไม่ได้สอนหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ เดี๋ยวไปดูหัวข้อด้านบนกันก่อนนะคะ ตุ๋ยตู่ฝึกอ่านกันเถอะ หน้านี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เดี๋ยวเราซื้อพาอ่านแล้วก็พาแปลด้วยนะคะ เด็กๆสามารถใช้ดินสอหรือปากกานะคะ จดคำแปลที่เราซื้อช่วยแปลไว้ตรงนี้ได้เลย พร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่ง你家有几口人？你家有几口人？แปลว่า ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน ข้อหนึ่ง ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน นักเรียนจดคำแปลไว้ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง我家有四口人。我家有四口人。ครอบครัวฉันมีสมาชิก ซื่อคือเลขอะไรคะเด็กๆ สี่ใช่ไหมคะ สี่คน ครอบครัวฉันมีสมาชิกสี่คน ครอบครัวฉันมีสมาชิกสี่คน ต่อไปข้อสาม มีสองคำถามนะคะ你家有几口人？有什么人？你家有几口人？แปลเหมือนข้อหนึ่งเลยนะคะ เด็กๆ ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน有什么人？มีใครบ้าง ข้อสาม ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน มีใครบ้าง ต่อไปข้อสี่ข้อสุดท้าย我家有三口人，有爸爸妈妈和我。我家有三口人ก็แปลว่าครอบครัวฉันมีสมาชิกสามคน ครอบครัวฉันมีสมาชิกสามคน มี คุณพ่อ คุณแม่ และฉัน ต่อไปนะคะ ด้านล่างเรื่นอีเรื่นจำกันเถอะนะคะ เป็นเกร็ดความรู้ เกร็ดความรู้นะคะ เขาบอกว่าการใช้จี จีที่แปลว่ากี่เนี่ยนะคะ และตัวเสา แปลว่าเท่าไหร่ คำว่ากี่กับคำว่าเท่าไหร่เนี่ย เป็นการถามจำนวนเหมือนกันเลยนะคะ ยกตัวอย่าง เราซื้อยกตัวอย่างภาษาไทยแบบง่ายๆ วันนี้เธอเอาตังมาโรงเรียนกี่บาท คำตอบ สิบ บาท เห็นไหมคะ คำตอบคือ สิบ บาท เป็นการถามจำนวน หรือวันนี้เธอเอาตังมาโรงเรียนเท่าไหร่ เพื่อนตอบว่า สิบ บาท เห็นไหมคะ ก็จะเป็นคำตอบเหมือนกันเลย คือการถามจำนวนนั่นเอง เอ๊ะ เราใช้ต่างกันยังไง เขาบอกว่ามีข้อแตกต่างดังนี้ จีที่แปลว่ากี่เนี่ย ใช้ถามจำนวนระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เราคิดแล้วว่า เอ๊ะ คำตอบมันน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสิบ นี่แหละ เขา อ่า ก็เลยใช้ประโยคคำว่าจี เช่น你家有几口人ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน ครอบครัวคือคนในบ้านเนี่ย มันไม่น่าจะมากกว่า สิบ นะ อ่า เพราะฉะนั้นก็เลยใช้จีที่แปลว่ากี่นะคะ ต่อไปตัวเฉาใช้ถามจำนวนมากหรือน้อยก็ได้นะคะ มากก็ได้น้อยก็ได้ แต่ถ้าเป็นจำนวนที่มากกว่า สิบ เนี่ย หรือเป็นจำนวนที่ประมาณไม่ได้เนี่ย ควรจะถามด้วยตัวเฉายกตัวอย่างเช่น你的学校有多少学生แปลว่าโรงเรียนของเธอเนี่ยมีนักเรียนกี่คน โอ้ ทั้งโรงเรียนต้องมีมากกว่า สิบ แน่ๆเลยใช่ไหมคะ เขาก็เลยไม่ได้ใช้จี ใช้เป็นตัวเฉาแทน เพราะเขาคิดว่ามันน่าจะมากกว่า สิบ อยู่แล้ว อาจจะเป็นร้อยหรือพันคนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยใช้คำว่าตัวเฉาเป็นการถามจำนวนเหมือนกัน จีใช้ในการถามจำนวนที่มีน้อยๆ ส่วนตัวเฉาเนี่ยถามน้อยก็ได้มากก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันควรจะมากเนี่ย ควรใช้คำว่าตัวเฉานะคะ ต่อไปหน้า สามสิบสี่ นะคะ หน้านี้เราซื้อเก็บ ห้า คะแนนเหมือนเดิม ถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่าทำยังไงย้อนกลับไปดูหน้า สิบสี่ และ ยี่สิบ ในเล่มสีเหลืองนี้ได้นะคะ ทำเหมือนเดิมเลย กรอบสีชมพู เขียนคำศัพท์ที่เรียนจากบทเรียนนี้เป็นพินอิน แล้วก็แปลเป็นไทยนะคะ เช่นข้อหนึ่ง เอ๊ะ เราเรียนคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวย้อนกลับไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่า มีคำว่าเจียแปลว่าบ้านนะคะ นักเรียนก็เลือกเขียนพินอิน เจียเท่ากับบ้านนะคะ มีทั้งหมด สี่ คำ นักเรียนเขียนให้หมดเลยนะคะ ต่อไปกรอบสีฟ้านะคะ ให้เขียนประโยคที่ได้เรียนมานะคะ อย่างน้อย สอง ประโยคนะคะ อย่างน้อย สอง ประโยค เป็นพินอินเหมือนกันนะคะ แล้วก็แปลเป็นไทย เอ๊ะ เมื่อสักครู่นี้เราซื้อพาเด็กๆแปลประโยคด้วยใช่ไหมคะ อ่า หน้าที่ สามสิบสาม นี่ เมื่อกี้ใครจดตามเราซื้อนะคะ สี่ ประโยคนี้ เลือกมา สอง ประโยค แล้วก็แปลเป็นไทย ถ้าจำไม่ได้หรือไม่แน่ใจไม่ได้จด นักเรียนเลื่อนกลับไปดูที่เราซื้อพาแปลนะคะ แล้วก็จดไว้ เลือกมาได้เลย สอง ประโยคนะคะ ต่อไปด้านล่าง จงวาดภาพสิ่งที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศจีนในบทเรียนนี้ ต้องเป็นบทเรียนนี้เท่านั้นนะคะ เอ๊ะ วันนี้บทนี้เนี่ยเราซื้อเล่าเรื่องอะไรให้เด็กๆฟังนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เดี๋ยวย้อนไปดูสิคะ เราซื้อเล่าเรื่องประเทศจีนมีประชากรเป็นอันดับหนึ่งของโลกอ่าเรื่องประชากรจีน เพราะฉะนั้นนักเรียนวาด คนจีนก็ได้ แล้วก็มีคนไทยด้วย หรือวาดแค่คนจีนก็ได้ว่าคนจีนมีเยอะมากที่สุดในโลกนะคะ พร้อมทั้งระบายสี หน้านี้เราซื้อเก็บห้าคะแนนนะคะ เขียนคำศัพท์ที่เรียนมาและแปลไทย ประโยคที่เรียนมาและแปลไทยเป็นพินอินนะคะ ไม่ต้องเขียนจีน แล้วก็อันนี้วาดรูปคนจีนที่มีเยอะๆนะคะ แล้วก็ระบายสี ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้ายี่สิบห้านะคะ ให้นักเรียนหาสัทธาอักษรพินอิน ของอักษรจีนต่อไปนี้ อักษรจีนก็คือตัวที่โจทย์กำหนดให้ มีทั้งหมดห้าข้อ แล้วแยกพยัญชนะสระวรรณยุกต์ เช่นตัวอย่าง นักเรียนต้องหาภาษาจีนว่าตัวเนี้ยพินอินเนี่ยคือคำว่าอะไร คือคำว่า how อ่าเขาก็เขียนคำว่า how นะคะ แยกพยัญชนะเฮอ สระเอา แล้วก็เสียงวรรณยุกต์เสียงที่สาม อย่างคำนี้คำว่าซุยที่แปลว่าขวบนะคะ เอ๊นักเรียนจะหาจากไหนที่จะเป็นคำคำแบบนี้ หาตามคัดลายมือด้านหลังได้เลยนะคะ เด็กๆในบทที่หนึ่งถึงสี่มีหมดเลย ในคัดลายมือเนี่ยเด็กๆจะสามารถรู้เลยว่าตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยอ่านว่าอะไร เพราะว่าบางคำยกตัวอย่างเช่นคำนี้คำว่าเหนียนจีที่แปลว่าชั้นหรือระดับชั้น นักเรียนบางคนอาจจะแยกคำไม่เป็นนะคะ ว่าอันไหนคือเหนียนอันไหนคือจี นักเรียนเปิดดูตารางที่เป็นคัดลายมือได้เลยนะคะ ของบทที่แล้วนะคะคำนี้อยู่ในบทที่สามคำว่าเหนียนอย่างเดียวเนี่ยเขียนแบบไหนนะคะ แล้วก็ลองฝึกแยกพยัญชนะสระวรรณยุกต์ดูนะคะ ผิดไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ฝึกทำเอง ต่อไปหน้าที่ยี่สิบหกนะคะ ให้ทำข้อด้านบนข้อที่หก ให้นักเรียนเรียงลำดับแล้วเขียนสัทธาอักษรพินอินให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งมีคำว่าป้าปะ ป้าปะที่แปลว่าคุณพ่ออ่ามีภาพแล้วก็มีพินอินสลับไปสลับมาอยู่ นักเรียนต้องเรียงคำว่าป้าปะให้ถูกต้องลงในเส้นนี้นะคะ ป้าปะคุณพ่อจากนั้นระบายสีด้วยนะคะ เพราะว่าหน้านี้เราซื้อเก็บห้าคะแนน อ่าดูตัวอย่างเราซื้อทำให้ดูหนึ่งข้อแล้วนะคะ ป้าปะเอามาเรียงให้ถูกต้องป้าปะนะคะ หน้านี้เก็บห้าคะแนนระบายสีด้วย เขียนเสร็จนักเรียนสามารถระบายพิซซ่าให้สวยงามนะคะ มีห้าคะแนนนะคะ ต่อไปมาหมาคุณแม่ เอ๊ในบทเรียนไม่มีป้าปะมาหมานักเรียนดูในเล่มสีเหลืองนะคะ จะมีหน้าที่แนะนำตัวละครตอนแรกเลยที่เราเรียนครั้งแรกเลยหน้าแรกๆเลยนะคะ ในเล่มสีเหลือง มีชื่อตัวละครต่างๆอยู่ มีคำว่าคุณแม่อยู่ด้วย ส่วนคำนี้นะคะคำอื่นๆนี้อยู่ในบทเรียนเราเลย อาจจะอยู่บทที่หนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่ก็ได้ หาเอาเองได้เลยนะคะ งานของเราซื้อมีแค่นี้นะคะ วันนี้มีเก็บสิบคะแนนเลยนะคะ มีหน้ายี่สิบหกนี้หนึ่งหน้านะคะ แล้วก็เล่มสีเหลืองที่เราซื้อสั่งไปแล้วนะคะ อย่าลืมทำไปส่งเราซื้อด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย